วิธีอยู่เหนือศัตรูอยู่เหนือมารคืออะไรรู้ไหม คือการนิ่งแล้วเย็น ทุกที่มีคนไม่ดี ทุกที่มีคนกระทำต่างๆนานาที่ไม่ work ไม่เข้าท่ากับเราอะทุกที่มีหมดนะ ทุกสังคมอะไม่ต้องเปลี่ยนงาน ไม่ต้องเปลี่ยนสังคมหรอกมันมีทุกที่ แต่การที่เราอะตอบโต้ทุกอย่าง ถึงเราบอกว่าเราเงียบ แต่ที่สุดเสียงในจิตของเราอะแฮมอะแฮมเหมือนเราอยู่ในความมืดที่เต็มไปด้วยสายตาของมาร แต่หนึ่งในสายตานั้นมีสายตาของเราอยู่ในกลุ่มความมืดนั้นด้วย เรายังอยู่ในชั้นบรรยากาศเดียวกับเขาอยู่เลย แต่ถ้าเราหันมาเป็นคนที่เข้าใจหมั่นฟังธรรมะแล้วเข้าใจ แล้วเราปิดสวิตช์จิตเราอย่าไปตอบโต้ เข้าใจความจริงว่าอันนี้คือเสือ อันนี้คืองู อันนี้คือปากร้าย อันนี้คือหูเบา อันนี้คือนิสัยไม่ดี อันนี้คือขี้โกง อะไรก็ตาม ที่เราเข้าใจตามความเป็นจริงแล้ววาง แม่บอกเสมอว่าทุกที่คือที่ที่เราไปเรียนรู้บทบาท เป็นตอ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 นของชีวิต แต่เราไม่ใช่เช่นนั้น เราลงไปต่อยกับเขาทางใจ ทางพลังงานความคิดไปจัดการไปลุยกับเขาทุกที่ทุกอย่าง เขาจึงสัมผัสคลื่นที่เราเกลียดเขาไม่ชอบเขา สัมผัสคลื่นต่อกัน แล้วก็ยังคงส่งความเกลียดส่งคำพูดทุกอย่างมาสู่เราเสมอ แม่ถึงบอกว่าในความมืดมีตาสีดำซ่อนอยู่คือตาของมาร แต่หนึ่งในตานั้นคือตาของเราด้วย วิธีที่เราจะชนะมารคือเข้าใจแล้วเย็นตอบ เข้าใจแล้วเย็นตอบ ถ้าเราเป็นคนดีจริง เอามือปิดแสงพระอาทิตย์ไม่มิด ความดีย่อมปรากฏ แต่ถ้าเราดีแล้วเราบอกว่าฉันเป็นคนดี แล้วเราลงไปจัดการกับเขา ไม่ได้จัดการด้วยปาก แต่จัดการด้วยสายตาคลื่นพลังงานที่เป็นพลังอำมหิต เราไม่ต่างกับเขา แต่เขาอาจจะใช้คำพูดกับเรา วาจาการกระทำกับเรา แต่เราก็ไม่ต่างกับเขา เพราะเรายังลงไปเชื่อมความรู้สึกที่ไม่ชอบ เข้ามาดิ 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 จิตเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่ แล้วเราจะให้ทุกคนมาดีกับเราได้ยังไง วิธีที่นิ่งเป็นการตอบโต้ที่สง่างามที่สุดเลย นิ่งแล้วเย็น ถ้าเป็นคนดีจริงวันหนึ่งพิสูจน์ได้ นิ่งแล้วเย็นให้ถึงหัวใจ ยิ้มยอมหยุดเย็น มันไม่มีมารนะ มันไม่มีคลื่นผลักกลับไปกระทบ มันไม่มีคลื่นไปกระแทกกันนะ มันมีแต่ความว่างเปล่าจากการที่จะมาตอบโต้เป็นไฟ เมื่อนั้นคลื่นของเขาจะบอด คลื่นของเขาจะสลาย เพราะเราไม่มีกำแพงอะไรไปตั้งรับเลย มันไม่มีการสะท้อนกลับทั้งสิ้น มันก็ว่าง เปลี่ยนสังคมยังไง ถ้าไม่เปลี่ยนตัวเอง เราก็ไม่รอดนะ เราจะรอดก็เพราะเราว่าง ว่างจากความยึดถือ ว่างจากตัวตน ว่ามาว่าฉัน แกผิดฉันถูก ถ้าเราว่างจากสิ่งเหล่านี้ ทุกคนจะว่างและจบกับเราในวันหนึ่ง เพราะเขาชกลม เขาชกลมอยู่ฝ่ายเดียว แต่ละคนเนี่ยมาจากบ้านมาเจออะไรมาก็มามอบสิ่งไม่ดีอารมณ์ต่างๆให้กับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ แล้วมันก็ผ่านไปกี่ครั้งแล้วอายุเท่าไหร่แล้วกี่ครั้งกี่หนแล้ว ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อยากพิสูจน์ตัวเองต้องเย็นเย็นจากใจเข้าใจตามความจริงว่าคนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้แล้วก็วาง วางว่างจากความยึดถือว่างจากการกระทบกระทั่ง วันหนึ่งศัตรูจะหมดไปน้อยลงน้อยลงน้อยลง แต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเพราะนี่โลกของกิเลสนี่คือโลกของกิเลสคนมันเป็นเรื่องปกตินะคะให้กำลังใจนะสู้กับตัวเองและเข้าใจตามจริง ปิดคลื่นให้มิดแล้วชีวิตจะดีขึ้น